สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ปอ ขอสปีดโบ๊ทคืน ปอ ตนุภัทร โผล่ศาลจังหวัดนนท์ขอคืนเรือสปีดโบ๊ทลำเกิดเหตุแตงโมตกเรือ สิบเก้า กันยายน หกห้า มีรายงานนายปอ ตนุภัทร หนึ่งในผู้ต้องหาคดีแตงโม ติดต่อขอรับเรือสปีดโบ๊ทลำเกิดเหตุแตงโมตกเรือคืน โดยให้เหตุผลว่าคดีแตงโมเข้าศาลแล้ว นายปอได้เดินทางมาพร้อมกับตัวแทนบริษัทสปีดโบ๊ทเพื่อขอเรือลำเกิดเหตุคืน เนื่องจากเรือถูกอายัดไว้เป็นพยานวัตถุในคดี ด้านอัยการดาวคัดค้าน มีรายงานเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา นายตนุภัทร เลิศทวีวิทย์ หนึ่งในผู้ต้องหาคดีแตงโม พลัดตกเรือเสียชีวิตเมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า ที่ผ่านมา นายปอพร้อมตัวแทนบริษัทเดินทางมาที่ศาลจังหวัดนนทบุรีเข้ายื่นเรื่อง ขอเรือคืนต่อศาล โดยให้เหตุผลว่าเรือสปีดโบ๊ทลำดังกล่าวยังเป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัทเรือ และเห็นว่าเมื่อคดีขึ้นสู่การพิจารณาของศาลจังหวัดนนทบุรีแล้ว ต่อมาช่วงบ่ายอัยการดาวนำเอกสารที่เกี่ยวข้องในคดีเดินทางมายังศาลจังหวัดนนทบุรีด้วยตนเอง ทำเรื่องคัดค้านการขอคืนเรือสปีดโบ๊ทของนายตนุภัทร โดยอัยการดาวระบุว่าการขอคืนเรือนี้เป็นเรื่องที่อัยการจังหวัดเพิ่งทราบเรื่องกระทันหันเช่นกัน ส่วนสาเหตุที่ต้องคัดค้าน เพราะตามหลักการแล้วการจะคืนของกลางในคดีได้ก็ต้องรอจนกว่าคดีจะถึงที่สุด เพราะระหว่างพิจารณาคดีอาจต้องใช้เป็นหลักฐานในการไต่สวนอีก แต่ทั้งนี้ก็ต้องแล้วแต่ดุลพินิจของศาล ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที นิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ